สุดยอดวิธีเทรดที่ผมใช้มาตลอด วันนี้ผมจะบอกหมดเปลือกว่ารูปแบบไหนที่ผมกดทำกำไรกันบ้าง และมีกี่แบบมือใหม่ห้ามพลาด ดูคลิปนี้ให้จบ และกราฟเกิดต่ำลงมาจากเส้นนะ และตัวเส้น SMA 5 มันหักขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะรอจังหวะมันย่อลงมาเราก็กดขึ้นนะครับ สวยงามตามเกมเลยครับตอนนี้โหยลงลงลงเอาแล้วเราต้องทำไงดีครับเนี่ยเราต้องทบไม้ไหมเดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะขึ้นไปครับขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน ถ้าเราแพ้เราจะขอทบไม้นะครับโอ้โหวิ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี 8xtrade เพื่อนๆก็จะได้รับบัญชีทดลอง 10,000 เหรียญเพื่อนำไปฝึกเทรดกันได้ และเพื่อนๆก็ยังได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรี มีตารางไลฟ์สอนตลอด 7 วัน ตั้งแต่พื้นฐานจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยกราบสวัสดีผมชาญ AP Tech Life เรามาเจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำวิธีการเทรดในตลาด binary option ที่มันง่ายซะเหลือเกิน ผมใช้วิธีนี้ในการเก็บกำไรในทุกๆวัน ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาบอกทุกอย่างว่ามีกระบวนท่าไหนที่ผมเทรดทำกำไรกับเทคนิคนี้ได้บ้าง ดูคลิปนี้คลิปเดียวเข้าใจแน่นอน ใช้เพียงเส้นเดียวก็สามารถทำกำไรได้แล้ว เพียงรอกราฟที่เข้าทรง win rate ไม่ธรรมดาเลย เราไปดูกันครับ แน่นอนครับ วันนี้ผมก็อยู่กับโบรกเกอร์ 8xtrade เป็นโบรกเกอร์ที่ผมใช้มานานแล้ว ฝากถอนเป็นเงินบาทไม่ต้องกลัวเสีย rate เทรดได้อย่างมั่นใจ ฝากถอนทันใจไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมใช้งานมานาน เชื่อถือได้แน่นอนครับ และสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี 8xtrade และยังได้รับเงินทดลอง 10,000 เหรียญเพื่อนำไปเทรดในเทคนิควันนี้กันได้เลยนะครับข่าวดีสุดๆ ตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐาน สอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดทำกำไรอีกด้วยนะ เพราะการที่คุณได้รู้กับผู้มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และก้าวสู่การทำกำไรได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปเปิดทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยนะ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการเทรดกัน เมื่อเพื่อนสมัครโบรก 8xtrade กันมาเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาตั้งค่ากราฟมันก่อนนะฮะ ให้เรามาที่ประเภทกราฟ และเลือกเป็นแท่งเทียน เพราะเราจะใช้แท่งเทียนแบบนี้ในการเทรดนะครับลำดับต่อมาให้เราเลือกที่ช่วงเวลาแท่งเทียนตรงนี้ ให้เราเลือกไป1นาที ถ้าตรงนี้ติ๊กอยู่ให้ออกนะครับเราเลือกที่1นาทีนะ ตอนนี้แท่งเทียนแต่ละแท่งก็จะเป็นแท่งละ1นาทีไปเรื่อยๆนะครับ แท่งสีเขียวจะเป็นแท่งที่บ่งบอกถึงว่าราคาปิดอยู่สูงกว่าราคาเปิด ส่วนแท่งสีแดงคือราคาปิดต่ำกว่าราคาเปิด แท่งเทียนง่ายๆแค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการกดเทรดกันดีกว่าว่าวิธีการเทรดทำยังไงบ้างสำหรับขั้นตอนการกดเทรดมี 4 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกต้องเลือกคู่เงินก่อน ให้เรากดที่ปุ่มบวกตรงนี้นะ คู่เงินก็จะขึ้นมา วันนี้เป็นตลาด OTC คือวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะครับ ก็จะมีแต่วงเล็บ OTC แบบนี้ ให้เรากดเลือกสักอันหนึ่งนะครับ พอขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้มาแล้ว คู่ EJ นะครับพร้อมที่จะเทรดกันแล้วนั่นเอง ขั้นตอนที่ 2 คือการใส่จำนวนเงิน ให้เราใส่จำนวนเงินที่ต้องการตรงนี้เลยนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ 30 บาทจนกระทั่งหมดพอร์ตที่เพื่อนๆมีเลยนะลำดับที่ 3 คือการเลือกเวลาหมดอายุ ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก 1 นาทีสำหรับการเทรดในแท่งเทียน 1 นาทีแบบเทคนิคในวันนี้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ 4 คือการกดขึ้นหรือกดลง เมื่อเราคาดเดาว่าช่วงเวลาเมื่อหมดอายุมันจะอยู่เหนือราคาที่เรากดให้เรากดขึ้นนะ ส่วนถ้าเรากดลงคือเราคาดเดาว่าเมื่อเรากดแล้วราคามันจะปิดต่ำกว่าราคาที่เรากดณเวลานั้นเมื่อครบ 1 นาที หากเราคาดเดาได้ถูกต้องเราก็ชนะนั่นเอง แต่ถ้าเกิดผิดทางก็คือเราแพ้นั่นเองนะครับ เวลาเราชนะนะครับเราจะได้กำไรอยู่ที่ 87% หากเราลง 100 บาทแล้วก็จะได้มาที่ 87 บาทนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะสูญเสียเงิน 100 บาทเต็มๆนะครับวิธีเทรดมี 4 ขั้นตอนเรียบร้อยแค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราไปดู indicator ที่ใช้ในวันนี้ดีกว่าสำหรับ indicator นะครับ ให้เรามาที่ตรงนี้ครับ ตัวชี้วัด แล้วเราไปที่เส้นค่าเฉลี่ย moving average ตรงนี้เราจะปรับเป็นเลข 5 ตรงนี้เป็น SMA เหมือนเดิม ตรงนี้ผมจะปรับเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ผมขอเส้นใหญ่หน่อย กดเลือกใช้ครับ เราก็จะได้มาแล้วครับสำหรับตัว SMA 5 เจ้าเก่าเวลาเดิมเลย เราไปดูเทคนิคการเข้าดีกว่าว่า SMA 5 เส้นเดียวเนี่ยเราจะเข้ากันได้ยังไงสำหรับเทคนิค SMA 5 ไม่ยากเลยนะครับ เทคนิคที่ผมเคยสอนอยู่เมื่อก่อนนี้ ก็คือการเทรดแบบทะลุ เราไปดูรูปแบบกันดีกว่านะครับ อย่างรูปแบบนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ ถ้ากราฟเกิดวิ่งลงมาและเกิดความโค้งของเส้นนะครับ เราจะสามารถหาจังหวะในการเทรดขึ้นได้ กราฟเกิดการทะลุเส้นขึ้นมา และเส้นเกิดความโค้งขึ้นมาแบบนี้ บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้หรือแท่งนี้เราก็จะหาจังหวะเข้าได้นะ อาจจะรอย่อหน่อยแล้วกดขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถทำกำไรในจุดนี้ได้เช่นเดียวกัน จุดนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เส้น SMA 5 เกิดโค้งขึ้นนะครับ และตัวแท่งเทียนเกิดการทะลุ แต่อันนี้อาจจะปริ่มนิดหน่อยนะ จังหวะตรงนี้เราก็สามารถหาจังหวะกดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะ คราวนี้เรามาดูกรณีที่มันทะลุลงกันบ้างนะครับ อย่างแท่งเทียนนี้เกิดการทะลุลงของเส้นนะครับ และความโค้งของ SMA 5 เริ่มโค้ง แต่ณเวลาที่แท่งเทียนตรงเนี้ยกำลังเกิดขึ้นนะครับ เส้น SMA 5 ตรงเนี้ยยังไม่มีความโค้งมากเท่าไหร่นะ อาจจะมาโค้งลงช่วงนี้นะครับ เป็นเทรนขาลงชัดเจน เราอาจจะหาจังหวะเทรดช่วงนี้กันได้ ถ้าคุณได้เข้าแท่งนี้ไปแล้ว อาจจะรอราคาดีอาจจะชนะก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะ เราก็ทบไม้เป็นไม้ที่2นะครับ เพื่อแก้ไม้นั่นเองคราวนี้เรามาดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นทะลุขาขึ้นนะเกิดความโค้งขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้ก็เขียว2แท่งเลย ก็เป็นจุดที่เราสามารถทำกำไรได้นะครับ เทคนิคทะลุเนี่ยผมเคยสอนมาแล้วหลายคลิปมาก คราวนี้เดี๋ยวมาดูอีกเทคนิคนึงใช้กับเส้น SMA 5 กันนะครับ อย่างเรามาดูช่วงนี้กันดีกว่านะครับ ช่วงนี้ถ้าเราเห็นว่ากราฟเกิดการทะลุนะฮะ เกิดการทะลุ เราจะรอจังหวะกดลงถูกไหมครับ แต่ถ้าเราเห็นว่า SMA 5 มันหักขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะไม่เทรดลงนะ เราจะหาจังหวะเทรดขึ้นแทนนะครับ เพราะว่า บ่งบอกได้เลยนะครับว่ากราฟเนี่ยมันยังไม่มีแรงลง มันยังมีแรงขึ้นอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะรอจังหวะมันทะลุลงมาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอกราฟมันวิ่งขึ้นวิ่งลง ถ้ายังมีเวลาให้เราจะกดขึ้นได้อยู่นะครับ และกราฟเกิดต่ำลงมาจากเส้นนะ และตัวเส้น SMA 5 มันหักขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะรอจังหวะมันย่อลงมาเราก็กดขึ้นนะครับ เพื่อจะทำกำไรในกราฟขาขึ้นนั่นเอง เพราะเรารู้เลยนะครับว่าแรงซื้อมันพุ่งมาแน่นอนนะครับ และตัว SMA 5 มันก็พุ่งขึ้นนะครับ กราฟเกิดการย่อลงมานะครับ เราเลยกดขึ้นไปนั่นเองครับบางทีเพื่อนๆดูเทคนิคตรงนี้อาจจะยังงงๆนะเดี๋ยวเราไปดูการเทรดจริงกันนะครับว่าเราจะเข้าเทคนิคนี้ได้ยังไงนะครับ และจังหวะไหนที่เราจะเข้าเทคนิคนี้ได้นะครับอย่างในกรณีนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ กราฟเกิดโค้งลงเห็นไหมแล้วเราเห็นว่ามันทะลุลงมา เราจะกดลงอีกทีนึงอย่างเงี้ยนะแต่ว่าตรงเนี้ยเกิดการหักขึ้นนะครับ จังหวะเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเกิดย่อลงมาและต่ำกว่าเส้นเราจะกดขึ้นได้นะครับ โดยที่ถ้ามีแนวรับตรงนี้มา support นะค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นได้อย่างชัดเจนนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นแบบแท่งนี้นั่นเองเลยนะฮะ สามารถที่จะทำกำไรได้ในจุดนี้นะครับ อย่างในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะ หากมันทะลุขึ้นไปอย่างนี้นะครับ และแท่งนี้เราอาจจะทำกำไรในขาขึ้นได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะ แต่แท่งนี้นะครับเกิดแรงซื้อมหาศาลลงมาแบบนี้นะครับ เพราะเส้น SMA 5 มันยังเป็นขาลงอยู่ ถ้าเกิดแท่งนี้เกิดการขึ้นไปอย่างนี้ย่อขึ้นไปนะครับ เราสามารถกดลงได้นะครับ เพราะว่าเส้น SMA 5 เนี่ยมันยังเป็นเฉียงลงอยู่ เราจะต้องเน้นเทรดตามเส้น SMA 5 นะครับว่ามันโค้งขึ้นไปทางไหน หรือว่ามันหักลงไปด้านไหนนะครับ เราก็จะกดตามเส้นนั้นนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของกระบวนท่าที่ผมจะนำมาเสนอในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเทรดจริงกันว่าหน้างานจริงๆเนี่ยเทคนิคแบบนี้มันใช้จังหวะไหนในการกดนะครับ ไปลุยกันเลยครับตอนนี้เราหาคู่เงินกันก่อนนะUSD BRL ตัวนี้นะครับ คล้ายๆอันเดิมเลยเห็นไหมที่ผมสอนนะมันทิ่มขึ้นนะเดี๋ยวหาจังหวะกดขึ้นนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับมันลงมานะครับ แล้วตัว SMA 5 มันยังเฉียงขึ้นอยู่นะฮะตรงนี้เลยนะครับ ตามที่บอกเลยนะฮะมันย่อลงมาเรากดขึ้นได้เลย เพราะว่าเส้น SMA 5 เนี่ยค่อนข้างเฉียงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ บ่งบอกได้เลยนะครับว่าแรงซื้อค่อนข้างเยอะ และมันเกิดการกระตุกลงมา เพื่อให้เรากดขึ้นไปนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ถือว่าสวยงามนะครับ และเราได้ราคาที่ดีด้วยนะฮะโอเค ตอนนี้เหลืออีกแค่ 25 วินาทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นไปถือสวยนะครับ ไม่น่าจะต้องกังวลอะไรแล้วนะฮะ เหลืออีกกี่วินาทีเท่านั้น 3 2 1 โอ้ win ครับสวยๆนะฮะ ได้มาแล้วครับ 883.83 โอ้โห เลขโคตรสวยเลยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ ไม้แรกไม่ต้องทบนะครับ ตามเทคนิคของเส้น SMA 5 เลยนะฮะ ถ้ามันเฉียงขึ้นเราก็ต้องกดตามน้ำนะครับ ไม่ต้องฝืนนะฮะเดี๋ยวเราไปลุยไม้ต่อไปกันนะครับ ว่าเราจะต้องใช้เทคนิคทะลุหรือว่าเทคนิคตามเส้นกันนะครับ จบเรียบร้อยครับ ไม้แรกสวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องทบไม้ด้วย เป็นไงบ้างครับเทคนิควันนี้ไม่ยากเลย ทั้งทะลุทั้งตามเทรนด์สามารถกดตามได้เลยนะฮะ ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับสำหรับมือใหม่ถ้าดูแล้วไม้แรกเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยไม่ต้องกังวลครับ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ในกลุ่มเลยนะครับ เพราะตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรี มีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดทำกำไรกันอีกด้วยนะ เพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้ที่มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุด และเข้าสู่การกำไรได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ หรือกดลิงก์ใต้คลิปเพื่อทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยนะ มาครับ หาคู่ต่อไปนะ ตอนนี้ผมก็ไล่หาคู่เรื่อยๆอยู่AUD CAD ตัวนี้เข้าทางนะครับ เฉียงขึ้นอย่างนี้นะ รอมันย่อก่อนผมจะกดขึ้นนะ โอเคครับ ถือว่าลงมาถึงแนวรับนะครับ แล้วก็ย่อลงมาสวยๆให้เรากดนะ ทิศทางอาจจะมีแรงขายลงมาบ้างนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวเรารอใกล้ๆก่อนแล้วเราค่อยมาดูนะว่ามันควรจะต้องแก้เกมกันยังไงนะ ตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผ่านไปครึ่งทางแล้วครับ เหลืออีกครึ่งทางนะครับ ผมว่ามีแรงซื้อขึ้นมามากมายพอสมควรนะครับ เส้น SMA 5 ค่อนข้างเฉียงนะ โอ้โห ขึ้นไปเรียบร้อยครับ สวยงามตามเกมเลยครับตอนนี้ โอ้โห ลงลงลง เฮ้ย อย่าพึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่ง โอ้โห เอาแล้ว เราต้องทำไงดีครับเนี่ย เราต้องทบไม้ไหม เดี๋ยวเรารอดูกันนะฮะ โอ้โห อย่าพึ่งครับ พึ่งครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน ถ้าเราแพ้เราจะขอทบไม้นะครับ โอ้โห win ขึ้น ขึ้น ตูน ตูนก็ win โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เกือบไปแล้วนะฮะ ได้มาที่ 872.23 ครับ บางจังหวะเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไปที่ทางนั้น win rate ค่อนข้างดีในการกดตามเส้นนะฮะ แต่ตอนนี้อาจจะลงมาเฉียวๆนิดนึงนะครับ แรงซื้ออาจจะสู้กันอยู่นะ แต่สุดท้ายแล้วก็ win มาได้ครับ เดี๋ยวเราไปลุยไม้สุดท้ายกันดีกว่านะครับว่าเราจะเก็บได้ถึงเป้าหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราหาคู่ต่อไปนะครับ EUR USD คู่นี้จะเข้าทรงเดิมแล้วป่ะเนี่ย มันดูหักๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมรอดูก่อนนะว่าเส้น SMA 5 มันจะ confirm ชี้ขึ้นหรือเปล่านะครับตอนนี้ใกล้หมดแท่งแล้วนะ เหมือนจะโค้งลงนะครับ เทรนใหญ่ก็เป็นขาลงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราดูกันว่าเราควรจะทบลงหรือทบขึ้นดีโอเค มันเฉียงขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะกด follow ขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวรอราคาย่อลงมาหน่อยนะฮะ โอเคครับ ราคาลงมาแล้ว ผมเลือกที่จะกดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะ win แบบไม้เดียวจบทั้ง 3 ไม้เลยหรือเปล่านะฮะ โอเคครับ ขึ้นหรือสวยแล้วนะฮะ ตอนนี้ ดูมีแรงขายเข้ามากระทำพอสมควรนะ หวังว่ามันจะขึ้นไปนะครับลงมายาวพอสมควรเลย ค่อนข้างที่จะมีโอกาสกลับเทรนเป็นขาลงนะฮะ เทคนิคของเราเนี่ยทบ 3 ไม้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจบแท่งนี้มันจะไปทางไหน ถ้าเกิดกราฟมันเป็นขาลงนะครับ เกิดการโค้งลงของ SMA 5 เดี๋ยวผมจะเทรดลงเพิ่มการทบไม้เลยนะครับ โอเคครับ ผมว่าน่าจะแพ้แหละไม้เนี่ยนะครับ โอเค แพ้ไปนะครับ ตอนนี้เส้นเริ่มโค้งนะ เฮ้ย ราคาเริ่มดีนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลงตั้งแต่ไม้นี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจังหวะก่อน อ่ะ ไปครับ โอ้โห ราคาก็นะ เหมือนราคาเปิดเลยนะฮะ ได้มานะครับ 2,000 บาท กด 2 ทีนะครับ ตอนนี้แก้ไม้สำหรับไม้แรกนะครับ ผมก็จะปรับเป็นขาลงเลยนะครับ เพราะว่าดูจากเส้น SMA 5 ก็เป็นการโค้งลงแล้วนะครับ สามารถทำกำไรได้นะครับ ตอนนี้ ลงสวยๆครับตอนนี้เรียบร้อยครับถึงแม้เราจะเทรดไม้แรกผิดทางนะครับเราก็แก้เกมไม้2ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ว้าวสวยงามลงแบบยาวๆนะครับลงไปถึงแนวรับด้านล่างนะครับผมว่าชิวๆแล้วไม้เนี้ยนะครับเราสามารถเทรดได้ทั้ง2ขบวนท่านะครับตรงนี้แหละก็สามารถทำกำไรได้ครับโอเคครับ3 2 1 win หรือสวยครับ เราได้มาแล้วครับแก้ไม้ครับได้มาที่ 1,723.52 ครับเรียบร้อย3ไม้นะครับอาจจะมีทบไม้บ้างแต่สรุปแล้วก็ win หรือสวยนั่นเองครับช่วงท้ายเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เราใช้เทคนิค SMA 5 เส้นเดียวเนี่ยได้กำไรไปที่เท่าไหร่ถึงเป้าที่เท่าไหร่นะครับ จบไปเรียบร้อยครับ3ไม้สวยๆนะฮะอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยแต่ก็จบมาอย่างสวยงามนะครับวันนี้เราสามารถเก็บกำไร3ไม้นะครับได้มาอยู่ที่ 2,479.58 นะฮะ3ไม้รวมกันได้กำไรประมาณ 2,500 บาทต่อวันถือว่าพอใจไหมครับเทคนิคนี้ไม่ยากเลยนะครับลองไปฝึกฝนกันดูคุณสามารถทำกำไรในตลาดนี้หลักหมื่นหลักพันได้อย่างแน่นอนถ้าคุณมีวินัยวิธีเทรดและความรู้ที่มากพอคุณสามารถเพิ่มเติมความรู้ได้แน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีมีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยสอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์และยังมีไลฟ์สดเทรดทำกำไรพร้อมกันอีกด้วยนะเพราะการที่คุณได้เรียนรู้กับผู้มีประสบการณ์กว่าจะช่วยให้คุณเริ่มต้นเทรดได้อย่างถูกจุดและก้าวสู่การทำกำไรได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับใครสนใจก็สามารถสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้หรือกดลิงก์ใต้คลิปไปทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีกันได้เลยและพิเศษสุดคุณจะได้รับสัญญาณ sigzy 1 นาทีนำไปเทรดฟรีกันด้วยนะของฟรีดีๆอย่างนี้มีจำกัดนะครับรีบทักกันเข้ามาได้เลยล่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึงนะครับสำหรับนักเทรดทุกคนที่อยากเป็นนักเทรดที่ประสบความสำเร็จคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนเทรดต่อวันต้องมีเป้าหมายว่าควรจะเทรดเท่าไหร่ SL เท่าไหร่ก็คือ stop loss เท่าไหร่นะครับไม่ควรเทรดทั้งวันนะและลองนำเทคนิคดีๆอย่างในคลิปนี้ไปลองใช้กันได้เลยนะครับหากคุณชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้อีกชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับและสำหรับเทคนิคดีๆในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เพื่อนๆครับสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของรายได้แต่มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผมมีชีวิตที่ผมฝันไว้ทุกวันนี้ผมมีอิสรภาพมากขึ้นผมมีเวลาให้ครอบครัวเที่ยวต่างประเทศเมื่อไหร่ก็ได้แม้แต่วันที่ไม่ได้เทรดวันที่ไม่ได้ทำงานก็ยังมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้ผมอย่างชัดเจนก็คือ Affiliate Marketing ที่สำคัญคือผมไม่ต้องคุยกับลูกค้าไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งของให้ลูกค้าแม้แต่ชิ้นเดียวและตอนนี้ผมกำลังเปิดโอกาสให้เพื่อนๆที่มีช่องของตนเองไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook หรือ Instagram ขอแค่มีผู้ติดตาม 10,000 คนขึ้นไปเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมโปรเจกต์พิเศษนี้กับผมได้ทันทีไม่ต้องรอรายได้จากยอดวิวไม่ต้องพึ่งพาสปอนเซอร์ก็มีโอกาสสร้างรายได้ถึง 6 หลักได้จริงสิ่งเดียวที่เพื่อนๆจะต้องมีคือความกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองและความตั้งใจที่จะเรียนรู้กับทีมงานของเราโดยทุกอย่างสอนฟรีหมดถ้าเพื่อนๆฟังดูแล้วนี่แหละคือโอกาสของเรา รีบกดสมัครตามลิงก์ด้านล่างนี้เลย และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง AP Tech Life ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าคุณต้องขอบคุณตัวเอง ที่ตัดสินใจในวันนี้แน่นอน แล้วเจอกันในโปรเจกต์นะครับ
I never really know what's going on. And